สวัสดีค่ะพบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะพามาทำผัดน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าใส่ไข่นะคะ ก็มีน้ำเต้า1ลูกนะคะ แล้วก็ไข่ไก่2ฟอง มีกระเทียม แล้วก็มีซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปน้ำเต้าก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปปอกเปลือกแล้วก็หั่นน้ำเต้าก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเต้าก็อาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กระทะตั้งเปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็เทน้ำมันลงไปนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ ผัดน้ำเต้าใส่ไข่ น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ใส่น้ำ
เอาลูกตักมาค่อยตักมา
จากนั้นเราก็ใส่ น้ำเต้าลงไปนะคะ ผัดน้ำเต้าให้สุกเลยนะคะ เหมือนทำเหมือนกับผัดบวบเลยนะคะ ผัดน้ำเต้าให้สุก เติมน้ำนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำเต้าเขาสุกเร็วๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเต้าสุกแล้วนะคะ ก็จะเติมไข่ลงไปนะคะ เพิ่มไข่อีก1ฟองนะคะ เพราะว่าน้ำเต้าเยอะนะคะ ก็เลยเพิ่มไข่ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ คนๆไข่ให้แตก แล้วก็ปรุงรสนะคะด้วย ผงปรุงรสนะคะ ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งลงอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบแบบมีน้ำขลุกขลิกก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวผัดไปอีกหน่อย ผัดไปอีกสักหน่อยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมก่อนนะคะ ก่อนที่จะตักใส่จาน ชิมรสชาติก่อน อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ กลิ่นหอมๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ผัดน้ำเต้าใส่ไข่นะคะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วย ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจ สวัสดีค่ะ